สวัสดียินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับเกม Let's to School แล้วตอนนี้ก็อยู่กับโรงเรียนวัดหนองป่าครั่งโรงเรียนมัธยมแห่งนี้นะ วินลี้ โอเควันนี้โอ้โหเริ่มต้นกันด้วยฤดูฝนที่ตกกันหนักหน่วงนะนักเรียนก็เอาร่มมากันทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ยนี่ตอนนี้เขาบอกว่าอะไรขอพอสก่อนแล้วกันนะ มันมีที่วางกระเป๋าอะที่วางสัมภาระมันไม่เพียงพอนะเราควรจะ มาติดไว้ แบบนี้ ให้คนได้วางสักนิดนึง แล้วก็ติดไว้ที่ห้องทำงานด้วยเนี่ย เผื่อแบบว่านี่ไง คุณครูอะไรเขาก็ต้องการที่จะวางกระเป๋าสัมภาระไว้ ด้วยนะเอ้ยตรงนี้ด้วยใช่ไหมเนี่ยอันนี้ เอ้า เฮ้ยวางไม่ได้เหรออ๋อตรงนี้วางได้นะนี่ไงข้างประตูก็วางได้ตรงนี้ก็วางได้นี่อันนี้ก็คือ ห้องทำงานก็วางได้เราก็วางไว้หมดเลยก็แล้วกันวางไว้ในห้องน้ำไหม คงไม่ต้องนะเอ้ยเดี๋ยวนี้ไงสัมภาระของยาม นี่ไงรปภ.ก็ต้องมีวางไว้ด้วยนะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไหนดูสิกดออกไปโอ้มันสว่างจ้าเลยเหลือเกินตอนนี้คืออะไรเนี่ยปัญหาเกี่ยวกับ หลักสูตรสอบไม่ผ่านโดยประมาณนี้ก็คืออ๋อ ก็คือตอนนี้เขาต้องการเราต้องเปลี่ยนหลักสูตรใหม่นะอันนี้ก็คือเด็กที่ขี้หลงขี้ลืมในห้องนี้ใช่ไหม ห้องนี้คงไม่มีอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยไหนดูซิ ห้องนี้มันจากภาคที่แล้วนะที่ผมดูมันมีเด็กขี้หลงขี้ลืมอยู่คนหนึ่งอ่ะชื่อว่าอะไรอ่ะ ชื่อว่านี่ไงเอ้ยไม่ใช่ดิอนันต์พันธ์ ไปอยู่ห้องนู้นนะ อันนี้เหมือนกันมงแก้วพล ไปอยู่ห้องนู้นเก้าอี้พอไหม เก้าอี้เหมือนจะไม่พอแล้วก็ขยายห้อง ก่อน ขยายห้องออกมาฝั่งนี้ ฟึบแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนมุมห้องเลยก็แล้วกันนะเราเปลี่ยนฝั่งนี้มา แล้วก็มาอยู่ด้านนี้ แล้วก็โต๊ะอาจารย์ มาอยู่ด้านนี้ แบบนี้ไงนักเรียน หันทิศทางหน่อยอุ้ยเดี๋ยวนะมันทำไม มันแก้ไขได้ทีละตัวเลยเนี่ยโต๊ะนักเรียนจะได้เพียงพอสำหรับเด็กที่ขี้หลงขี้ลืมแบบนี้ก็แล้วกันนะเอ้ยแสงสว่างไม่เพียงพอ อาจารย์แสงไม่มีทำยังไงดีเราติดหน้าต่างด้านนี้ไหมนี่ไงมองออกไปมันเห็นสนามเด็กเล่นอ่ะ ด้านนี้ไงปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้นะ สองมุมเล็กๆน้อยๆด้านนี้มันไม่มีแสงสว่างเหรอเราติดแสงสว่างไปสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน ที่หัวมุมโอเคตรงนี้มันมีพื้นที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วติดเรียบร้อยแล้วไหนดูซินักเรียนอยู่ที่ปัจจุบันใช่ไหมตรงนี้ก็จะมี เดี๋ยวเราดูวางแผนการสอนก่อนนะครับ โอเคก็เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะนี่ไง การจัดตารางสำหรับ คนห้องนี้นะเป็นเด็กขี้หลงขี้ลืมอ่ะเขาก็ต้องเรียนแบบนี้ครับโอ้โหต้องวิจัยพื้นฐานด้วยเนี่ยเอาแล้วสำหรับห้องนี้ความจำดี เอาใครดีอ่ะ ห้องนี้เราเริ่มเรียนวิทยาศาสตร์ก่อนเลยนะ โอเคเรียบร้อยตารางการสอนเรามันแปลกๆสักนิดนึงนะก็แบ่งปันกันไปแบ่งปันอะไรนะ <laughs> แบ่งปันกันไปโอเคสำหรับ การจัดตารางสอนของนักเรียน เขาเรียกว่าชั้นม.ปลายใช่ไหมเมื่อกี้ม.ต้นแล้วขึ้นม.ปลายก็ต้องขึ้นมหาลัยอีกใช่ไหมนี่ไงมีนักเรียนสมัครเข้ามาเป็นคนขี้หลงขี้ลืมอีกหนึ่งคนโอ้ยโอ้โหเยอะเลยอะ ห้องนี้เราควรจะมี1 2 3 4แล้วก็1 2 3 4 5คนคนขี้หลงขี้ลืมเยอะจังเลยนะเราจะมาแบ่งห้องไว้ด้านนี้ก็แล้วกันเป็นห้องเล็กๆติดนี่ไง สำหรับนักเรียน เรียบร้อยนักเรียนเอ้ยด้านหลังมันวางได้ไหมเนี่ยวางไปถึงด้านหลังเลยก็แล้วกันนะแล้วก็ อย่าลืมนะที่ทำความสะอาดติดไว้ตรงนี้สักนิดหนึ่งแล้วก็มีของตกแต่งก็คือ นี่ไง จึ๊บ เลขาคณิตกับหนังสือนะเขาต้องใช้นะด้านนี้ก็ควรจะมีหน้าต่างเหมือนกับด้านนี้ด้วยนะเพื่อที่จะ ใครก่อสร้างอาคารจะก่อสร้างหน้าต่างที่ไม่เหมือนกันมันเป็นไปไม่ได้เอ้ยโอ้โหแล้วมันอยู่แบบนี้เหรอ มันติดไม่ได้ดิเดี๋ยวค่อยไปติดข้างนอกกันแล้วกันนะ <laughs> ไอห้องนั้นเนี่ยมันแปลกๆอะเนี่ยไม่เป็นไรหรอกสร้างไปเลยภายในกับภายนอกไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนี่ไง เรียบร้อย เสร็จไปแล้วหนึ่งห้องเอาเป็น B1 กันแล้วกัน B1 B1 ห้องนี้มีครูประจำชั้นหรือยังเนี่ยเดี๋ยวเรา รับอาจารย์เข้ามาเลยนะรับสมัครอาจารย์เข้ามาสักคนหนึ่ง ก็ผมอยากได้อาจารย์อุ๊ยอาจารย์สอนพฤกษศาสตร์เรามีหรือยังอาจารย์สอนวิทยาศาสตร์อุ้ยคนนี้ โอ้ครูระดับ2อย่างนั้นเลยจ้าง700โอ้โหเรามีเงินไหมเนี่ย งบประมาณเราไม่มีอะดิเราจ้างครูระดับ1มาก็แล้วกันนะหรือก็ครูระดับ2ครูระดับ1ครูระดับ1มา ไม่จำเป็นต้องเอาคุณครูที่ มีระดับเยอะก็ได้นะโอ้ยทำไมแสงสว่างมันไม่เพียงพอเลยเนี่ยถามจริง4 5คน เข้ามาเด็กขี้หลงขี้ลืมทุกคนน่ะไปอยู่ห้อง1/1 ทับอะไรเนี่ย1/1อะ นี่ไงห้อง1/1จะจัดตารางเรียนให้เด็กขี้หลงขี้ลืมพวกนี้ก่อนนะโอเคเสร็จเรียบร้อยเป็น1ห้องอะนะเราก็จัดการสร้างห้องขึ้นมาเพิ่มอีก1ห้องแล้วกันโอ้โหเปลืองเงินมากครับตอนนี้ เราค่อยๆสร้างไปทีละนิดก็แล้วกันนะอันนี้ก็จะมีประตูทางเข้าตรงนี้ใช่ไหม ติดแบบนี้แล้วขยับมาสักนิดนึงไม่เป็นไรหรอกก่อสร้างเดี๋ยวเราค่อยไปขยับตรงนี้ มาชิดไม่รู้เขาก่อสร้างยังไง <laughs> ก่อสร้างยังไงก็ไม่รู้นะโอเค น่าจะเสร็จเรียบร้อยป่ะเป็นปีหนึ่งกันแล้วกันนะ แล้วเราก็รับทั้งหมดมา โอเครับทั้งหมดมาแล้วก็ไปที่ห้อง 1/2ไงนี่ไงห้อง 1/2ยังไม่มีอาจารย์ใช่ไหมเราต้องรับสมัครอาจารย์มา1คนใช่ไหม ดูซิอาจารย์ที่จะมาสอนโอ้ยมันไม่มี อันนี้เลยเหรอมีแต่วิทยาศาสตร์ อาจารย์มาก็ได้700 700โอเค อาจารย์สุทิน โอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตารางการสอนของ คาบหนึ่งก่อนนะเนี่ย เราจะเปลี่ยน อาจารย์เนี้ย อาจารย์นี้เขาเท่าไหร่อ่ะ11ใช่ไหม อาจารย์นี้เขาดูแลที่ไหน ตรงนี้ โอเคเราจะเปลี่ยนอาจารย์อัคมงคลนะเราเปลี่ยนเป็นอาจารย์สุทินไหนวะอาจารย์สุทินอยู่ไหนอะ อาจารย์สุทินเอ้ยแล้วอาจารย์สุทินแกสอนวิชาอะไรวิทยาศาสตร์ ใช่ไหม ใช่แกสอนวิทยาศาสตร์ เราเอามาแทนใครดีอะอาจารย์อะไร นี่ไงอาจารย์นี่ไงอาจารย์สุทินไปสอนอุ้ย ทำไมมันถึง ไม่พอวะเนี่ยเดี๋ยวค่อยส่งไป <laughs> เดี๋ยวค่อยส่งไปเรียนกันแล้วกัน คิดมาก เดี๋ยวนะตอนนี้เราต้องกำหนดตารางการสอนของคนนี้ใช่ไหม โอเคห้องนี้เขาน่าจะจัดตารางแบบนี้นะผ่านแล้วเหลือห้องเดียวที่เราจะต้อง ทำการแก้ไขก็คืออาจารย์แกสอนไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่มั้งเนี่ย โอเคเรียบร้อยแล้วเอ้ยตรงนี้อ๋อเหลือแค่ตารางการสอนที่มัน ไม่ผ่านนะตรงนี้เราต้องส่งอาจารย์ไปฝึกอาจารย์อะไรนะเราจะส่งอาจารย์อะไรไปฝึกนะอุ้ยอะไรเนี่ยขีดจำกัดความร้อน เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เดี๋ยว เราดูก่อนนะเราจะส่งอาจารย์คนไหนไปสอน เบียร์ อาจารย์เบียก้าอาจารย์เบียงก้าอาจารย์เบียงก้า แกสอนเยอะนะเดี๋ยวอาจารย์เบียงก้าไป อบรมเลยก็แล้วกันนะ อาจารย์เบียงก้าไปอบรมอุ้ยเดี๋ยวนะโอ้อาจารย์นี้แกอบรมอยู่ใช่ไหม ภาคการศึกษาใหม่เริ่มขึ้นแล้วจะกล่าวอะไรหน่อยไหมเอ้ยครูใหญ่โอ้กล่าวดิ นี่ไง อะไรเอ่ยยินดีต้อนรับครูใหญ่ของเรา ไหนเราขึ้นไปก่อนเซ ตอนนี้ผู้ชมรู้สึกใจเย็นมากเลยเราใจเย็นละ เริ่มกระแอมด้วยสีหน้าเข้มขรึมละเปิดตัวกันอย่างกระฉับกระเฉง นี่ไงเปิดตัวกันอย่างกระฉับกระเฉงยินดีต้อนรับกลับมาสู่ภาคเรียนอันสดใสอีกครั้งหนึ่งนะ อะไรเนี่ยพูดถึงเรื่องเรียนล่ะพูดถึงเรื่องเรียนโอเค มาคุยเรื่องเรียนกันเถอะทำได้ดีแล้วนะเด็กนักเรียนบอกว่าอะไรเนี่ยคุณอยากจะพูดอะไรเป็นอันดับแรกในการสอบ ชื่นชมภาคเรียนที่แล้วปลอบใจคนที่ทำคะแนนได้ไม่ดี ตำหนิคนที่ทำ ไม่คาดหวังแล้วชื่นชมกันแล้วกันนะ ดีใจมากกับความมหัศจรรย์ของพวกเธอนะสอบผ่านกันทุกคนเลยนะ แล้วก็พูดอะไรเนี่ยสะท้อนตัวเองหวังว่าทุกคนจะเห็นพฤติกรรม ลงมาบูนัสพยายาม แค่พยายามให้หนักคราวหน้าลบความล้มเหลว แต่ออกสะท้อนตัวเองเหรอ นี่ไงเสนอเงิน ใครต้องการเงินจะมอบการศึกษาให้นี่ไงโอเคบวก5บวก5เหรอบรรยากาศตอนนี้โอ้โหไฟแรงเลยว่ะ ทำท่าหัวใจซึ่งนึงนะปิดท้ายด้วยสุนทรพจน์ให้กำลังใจอย่างยิ่งโอเค ไป ทุกคนไป รีบไปเรียนกันได้แล้ว แน่นอนโอ้โหไฟแลบเลยกระฉับกระเฉง16คน โอเค ขอแสดงความยินดีกับการกล่าวสุนทรพจน์ครั้งแรกในโรงเรียนของคุณนะครูใหญ่คุณกังวลไหมจะมีหัวข้อต่างๆมากมายให้คุณตามหาในอนาคต และนี่คือบทพูดที่ฉันร่างไว้ก่อนหน้านี้นะเกี่ยวกับความพึงพอใจสักวันหนึ่งมันอาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้โอเคนะ บทล็อกหัวข้อการบรรยายล่ะ ก็คืออะไรอ่ะโอ้ เราไม่มีห้องน้ำผู้ชายเพียงพอใช่ไหม หลักสูตรเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวนะผมจะต้องทำไปทีละอย่างไงมันเยอะมากเลยนะตอนนี้เปิดเทอมใหม่หัวใจว้าวุ่นเลยเราจะส่ง อาจารย์อะไรนะ ไปเนี่ยเบียก้าใช่ไหมใช่ เบียก้าไปฝึกอบรม 2,000 เลยเหรอ โอ้ 2,000 ก็ 2,000 เงินเหลือ 1,000 จะต้องสร้างห้องน้ำให้นักเรียนอีก ห้องน้ำชาย ห้องน้ำชายมันขาดอะดิแล้วเราต้องสร้างห้องน้ำชายอยู่แถวนี้ก็แล้วกันนะห้องน้ำชาย ห้องน้ำชาย ซึบซึบซึบ จึ๊บ ห้องน้ำชายอ๋อเราติดหลอดไฟด้วยติดหลอดไฟเดี๋ยวเข้าห้องน้ำแล้วมันไป สูบบุหรี่กันนะเรียบร้อยละ เสร็จโอเคนักเรียนอุ้ยเงินไม่มี เพิ่งจะเริ่มเป็นหนี้ เราก็ทำยังไงดีอะเอาเรา คืออะไรอะตอนนี้ ครูใหญ่อากาศ ที่นี่เดือดแทบจะละลายแล้วโปรดสร้างเฟอร์นิเจอร์ทำความเย็น เพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ โอ้ได้เลย ตังค์ไม่มีลบกู้ก่อนเลยขอยืม 10,000 นี่ไง ยืมมาเลย โอเคการศึกษาที่เรียนได้โดยไม่ต้องจ่ายด้วยการขยายแขนหรือขาต้องขอบคุณคุณในนามมัดฟอร์ดมากอะไรเนี่ย ก็คือเราไปยืมเงินจากเขาเหรออ๋อสวัสดีครูใหญ่ฉันเป็นชาวนาจากหมู่บ้านใกล้เคียงนี่เองอากาศเริ่มร้อนนะฉันมีน้ำแข็งอยู่ที่บ้านมากเลยอ่ะอาจจะเอาไปเลยก็ได้นะไม่อยากให้เด็กๆได้เป็นลมแดด เอ้ยไหนอ่ะ เอ้ยแล้วไปดูตรงไหนน้ำแข็ง น้ำแข็งไหน แล้วไหนน้ำแข็ง ไหนน้ำแข็งเฮ้ยนี่คืออะไรแพนด้าไข่แมวคืออะไร โอ้ย แมวน้อย โอ้ยแพนด้า โอ้ยคนนักเรียนบ่นว่าร้อนเดี๋ยวนะ เอ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหร้อนแป๊ดเลยอ๋อเราจะสร้างอุปกรณ์ทำความเย็นเรากู้เงินมาแล้วไงนี่ไงอันนี้ใช่ไหมเนี่ย ถาดน้ำแข็งนี่ไง น้ำแข็งเย็นๆช่วยดับร้อนในอากาศค่อนข้างเย็นได้โอ้เอาอันนี้ไปวางก่อนก็แล้วกันนะเด็กนักเรียน วางในห้อง ใครว่างก็เลียกินได้เลยนะ วางตรงไหนดีวางตรงไหนวางหน้าห้องวางหน้าห้อง วางตรงนี้ก็แล้วกันนี่ไง ห้องนี้มียางห้องนี้มียาง ห้องนี้เอาวางโอเค ห้องพักครูห้องพักครู ห้องรปภต้องวางไหมไม่น่าจะร้อนมั้ง ห้องรปภห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้มีหรือยังห้องนี้มีหรือยัง ห้องนี้วางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนี่ไง ห้องวิจัยห้องวิจัยสำคัญมากเอาวางไว้โอเค แล้วก็ห้องน้ำชาต้องวางไว้เนี่ย ยังไม่ต้องนะห้องนี้ยังไม่มีวาง โอ้ยเราอีกอย่างหนึ่งก็ห้องผอ.นะเราต้องวางด้วยนะเดี๋ยวมันร้อนไง ดูสิ หายร้อนกันหรือยัง เอ้ยดูสิห้องนี้ โอ้หายร้อนแล้วหายร้อนแล้วหายร้อนแล้ว โอ้ยห้องนี้ยังร้อนอยู่เลยอะ ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นมาแล้วขอบคุณมากครูใหญ่ โอเคได้อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยน้ำบ๊วย คืออะไรอะไหนขอดูสิ น้ำบ๊วย ดับกระหายเป็นอย่างดี เอานักเรียน เอาเข้าไป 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 จะได้มีกำลังใจในการเรียนมากยิ่งขึ้นอะไรเนี่ยสุขอนามัยส่วนบุคคลเพื่อจะมีชีวิตที่มีความสุขและสุขภาพที่แข็งแรงนักเรียนจะต้องใส่ใจสุข อนามัยส่วนบุคคลอยู่ตลอดเวลานะครูใหญ่ควรพยายาม อย่างเต็มที่ที่จะจัดการอ่างล้างมือหรือฝักบัวนะโอเค ความแปลกใหม่ในรั้วโรงเรียนได้หมดลงแล้วนักเรียนคิดวิธีสร้างความบันเทิงด้วยตัวเอง คืออะไรอะสร้างความบันเทิงด้วยตัวเองสวัสดีครูใหญ่โอ้โหอันนี้มาจากอะไรเนี่ยอาสาสมัครชุมชนเหรอ สวัสดีครูใหญ่ชุมชนของเราตอนนี้ต้องการคนมาทำความสะอาดตอนนี้คุณสามารถเพิ่ม อาสาสมัครชุมชนลงในกำหนดได้แล้วนะได้ยินมาว่าที่นี่เต็มไปด้วยโอกาสเล็กๆน้อยๆที่จะเพิ่มโอกาสและ โชคลาภโดยบังเอิญเฮ้ยจริงเหรอ อ๋อไหนตรงนี้เหรอ อ๋อนี่เหรออาสาสมัครชุมชน การเรียนเราก็ ไม่มุ่งอยู่แล้วอะ การโอ้ยเดี๋ยวนะ เอาห้องที่เรียนดีๆไปไหมนี่ไง ห้องนี้มันเรียนดีอยู่แล้วไง การวิจัยเนี่ยมันต้องการวิจัยเซลล์อะ วิจัยเซลล์ก่อนที่จะทำได้นี่ไงไปเป็นอาสาสมัครไป ห้อง 1/2 ไป แล้วก็นี่ด้วย วิจัยพันธุ์พืชกว่าจะวิจัยเสร็จ นี่ไงไปเป็นอาสาสมัคร เทอมสุดท้ายไปโอเคเอ้ยเดี๋ยวนะห้องนี้มันยังร้อนเหรอ อ๋อไหนนะเอาใส่เข้าไปใส่เข้าไป น้ำแข็งน้ำแข็ง ห้องรปภไม่ร้อนใช่ไหมครับ เพราะยังไงผมจะทำห้องน้ำรวมตรงนี้แล้วก็สร้างฟรีเลยนะ เซ็งเลยอ่ะห้องน้ำชาตรงนี้เราต้องขยับขยายขึ้นมาบ้างตรงนี้มันมีชั้นวางตรงนี้แหละเดี๋ยวเราขยับห้องน้ำชามาไว้ แถวนี้ก็แล้วกันนะเนี่ยมันมีห้อง ตรงนี้ที่ว่างอยู่ที่เราสามารถที่จะ วางห้องน้ำชาได้อยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยสร้างที่หลังกันแล้วกันตอนนี้รอการวิจัยของโรงเรียนเหลืออีกประมาณ ตอนนี้ 93% แล้วเหลืออีกไม่นานเราก็จะสามารถ เฮ้ยแล้วทำไมคนนี้มานั่ง เฮ้ยนั่งอยู่กลางฝนโอ้โหแล้วก็มากินข้าวกลางสายฝนนี่เหรอไหนดูซิ เป็นยังไงบ้าง เด็กนักเรียนส่วนมากเขาก็จะนั่งอยู่ข้างในนะนั่งมือเอ้ยการวิจัยเสร็จสิ้นปฏิรูปโรงเรียน ปลดล็อกการสำรวจโรงเรียนไหนดูซิวิจัยต่อไปเอ้ยวิจัยอะไรเนี่ย วิจัยอะไรโอ้นี่ไงเครื่องทำความเย็นใช่ไหมเนี่ย 1.5 วันเลยนะ เอาวิจัยเกี่ยวกับการเรียนการสอนกันไหมหลักมนุษยศาสตร์นะโอ้โหดูสิ โอเค 1.2 วัน น่าจะได้อยู่มั้งเนี่ย หลักมนุษยศาสตร์ 1.2 วันโอ้โหแล้วก็มีการฝึกอบรมอาจารย์ มีลดการวิจัยขั้นสูงการสอนที่เหนือกว่าโอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอันนี้คือหลักสูตรโรงเรียนไลฟ์สไตล์โอ้นี่ไงเราต้องการ ที่วัดอุณหภูมิด้วยนะแล้วก็มันจะมีห้องพยาบาลนี่ความสัมพันธ์คืออะไรอะ ทำให้เด็กสามารถที่จะรักใคร่กลมเกลียวกันได้เลยทำไมมันมีหลายอย่างจังเลยอะตอนนี้เราก็เป็นหนี้นะยังไม่มีตังค์ที่จะใช้เลยนะกดไปก่อนเลยเราควรที่จะเอา ร้านค้าขายของเข้ามาเพื่อที่เราจะ ได้ขายของนักเรียนเราจะได้มีตังค์ใช้อะนะ เราวิจัยผิดอันปะเนี่ยไปวิจัยการเรียนการสอนทำไมวะเนี่ย วันแรกมันยังไม่ถึงอยู่แล้วอ่ะวันแรกมันยังไม่ถึงอยู่แล้วอ่ะวิจัยการเรียนการสอนทำไมไหนดูสิ ไหนๆก็วิจัยไปแล้วก็ปล่อยเขาวิจัยไปก่อนนะแล้วเราก็ค่อยวิจัยการค้าการขายเฮ้ยไม่ได้สิวิจัยการค้าการขายก่อนดีกว่าวะ นี่ไง เงินต้องมาก่อนนะเพราะว่าเราต้องรีบหาเงินเพื่อที่จะมาใช้หนี้นะเราไปยืมเข้ามา 10,000 เหรียญนะโอ้ตอนนี้กันไหมการวิจัยของเรามันลดลงอ่ะ โอ้มันวิจัยช้าลงเนื่องจากอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเรา ย้ายโรงวิจัย ย้ายศูนย์วิจัย ทำการย้ายศูนย์วิจัยมาไว้ที่นี่ เรียบร้อย เราต้องการเพิ่มนักวิจัยไหนดูสิ มีใครที่จะวิจัยได้ไหวอู้มีคนนี้นะ วิจัย14แต่จ้างแพงคนนี้โอ้คนนี้จ้างแพงกว่าเยอะเลยวะ แต่ว่าเขาวิจัย14เหมือนกันเอาคนนี้ก็แล้วกันนะ มาเลยสอนพฤกษศาสตร์ด้วยทำงานได้หลายด้านนะเราอะ ไม่เอามาเลย ช่วยกันวิจัยแล้วก็ไปเพิ่มความเครียดอุ้ย ตารางความเครียดของใครเนี่ย ศูนย์วิจัยอยู่ที่นี่ โห มันเต็มหมดแล้วครับ ทำยังไงดี ทำยังไงดีนะ ทำยังไงดีนะ ต้องสร้างห้องจัดการเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งห้องแล้วครับ งั้นเราก็มาสร้างห้อง ห้องอะไรวะ ห้องจัดการอยู่แถวนี้เลยก็แล้วกันนี่ไง พูดถึงก็สร้างเลย สำนักงานบริหารนี่ไง ฟึบฟึบ แบบนี้อะนะ โอ้ยมันเล็กเกินไปปะเนี่ย มันโคตรเล็กเลยว่ะ แบบนี้ แบบนี้ เพิ่มขึ้นมาสักเล็กน้อยแบบนี้ เล็กน้อยถึงปานกลาง แล้วก็ใส่โต๊ะทำงานเข้าไป โต๊ะทำงานอยู่แบบนี้ มี อันนี้อยู่แบบนี้ มีหน้าต่างเล็ก อุ้ย อันนี้คือ โอ้ย โอ้โห หน้าต่างมันดูดีจังเลยนะ แล้วก็มีประตูเข้าด้านนี้ แบบนี้ไง โอเค มีถังขยะอยู่ด้านใน พร้อมที่จะให้เก็บกวาด นี่มันขาดอะไรขาด โทรศัพท์ นี่ไง เรียบร้อย สำนักงาน เรียบร้อยแล้ว โอเค อันนี้ก็คือ ยังไม่มีอาจารย์ใช่ไหม เดี๋ยวนะ สำนักงานเรา จ้างอาจารย์มาอีกหนึ่งคน เอาใครมาอยู่ อุ้ย ไม่มีคุณสมบัติเหรอ อันนี้ก็คือเขาผ่านการคัดกรองมาแล้วเหรอ นี่ไง นายมาคุมการบริหารของเราอีกคนนึงก็แล้วกันนะ แล้วก็ตารางเรียนตรงนี้มันก็จะไม่มี คนคุมใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย หรือว่ามันมีคนคุมอยู่เนี่ย ถามจริง ไหนนะ อันนี้จัดการ ห้องเด็กนักเรียนที่มาใหม่ให้มันเรียบร้อย อันนี้ก็คือ มันมีใครมันมีอยู่อีก5คนนี้มันไม่มีนักเรียน แล้วก็เอาอาจารย์ คนใหม่ที่เราเพิ่งจ้างมานี่แหละไปคุมเลย โอเค แล้วตอนนี้ ห้องวิจัยมันเยอะมากเลย เราเอามาใส่นี้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห มัน41เลยว่ะ ห้องวิจัยก็ให้ผอ.ดูแลไปนะ ผอ.ดูแลห้องวิจัย ส่วนคนนี้ดูแลห้องน้ำชากับห้องน้ำใหม่เพิ่งสร้างมา แล้วก็ อีกหนึ่งอันนะ ก็ดูแลห้องน้ำชาไปด้วยเลยก็แล้วกัน 35 โอเค คนนี้เต็มแล้ว ผอ.จะได้สบายใจ อันนี้คืออะไร เราจะเลือกอะไรดีนะ การเรียนการสอนก็คือ เพิ่มค่าเล่าเรียนกันแล้วกันนะ เราไม่มีตังค์นะช่วงนี้อ่ะ อากาศร้อนมากเลยห้องนี้ ตรงนี้เราก็ไปเอาความเครียดของผอ.มา โอเค ผอ.ก็จะอยู่ที่ 41 กับ 72 รับรองความเครียดได้อยู่ เรียบร้อยแล้ว โอ้ ห้องนี้มันร้อนอ่ะดิ เดี๋ยวสร้างสิ่งก่อสร้างที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ ให้ก่อนนะ ให้ นี่ นะ จะได้ทำงานไม่ร้อน โอเค เยี่ยมเลยคุยอะไรกันอาจารย์เยี่ยมอาจารย์เมาท์มอยเรื่องอะไรกันอะไม่รู้อะเมื่อกี้ เขาเหมือนกับ เรื่อง คุณไม่ถือมันไว้อีกแล้วคืออะไรอะเขาไม่ถือเหรอไม่ถือเรื่องอะไรอะตรงนี้เราปรับสภาพห้องไหมในเมื่อ อันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วอะนะเราก็ยังมาปรับสภาพห้องนี้ก่อน เอาชุดนี้เอาออกโอเค เป็นแบบนี้ก็แล้วกันชุดนี้เอาออก ที่เหลือก็น่าจะเพียงพอละ เรียบร้อยสำหรับ1ห้อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เรียนเป็นยังไงบ้างตอนนี้โหเงินที่เรายืมเข้ามา 3,000 เราต้องจ่ายเขาไปยังไงวะเนี่ยไหนดูสิเรากู้มาใช่ไหม มันจะต้องจ่ายเงินที่เหลือดอกเบี้ยก็คือดอกเบี้ย 5% ต้องจ่าย 15,000 เหรอชำระรายวันวันละ520 20 วันล่ะ ชำระทั้งหมดทีเดียวก็ได้นะ แต่ว่าเราต้องจ่ายให้แผนกเงินเดือนครู 4,000 เหรียญ สิ่งก่อสร้างบำรุง480โอ้โหเงินค่าซุ้มอาหารกับ มัดฟอร์ดที่จ่ายให้เราก็คือค่านักเรียนอะ รวมปุ๊บเราขาดทุน 1,400 ต่อวันเลยเหรอเนี่ย แย่แล้วเราต้องการซุ้มขายอาหารนะบัดเดียวนี้ไหนนักเรียนคุยอะไรกัน จริงเหรอ ใช่ฟรีทั้งหมดเลย ไม่เลวไม่เลว อะไรอะอะไรฟรี ขอผอ.รับด้วยคนได้ไหมผอ.อยากได้ของฟรี โอ้มาพอไปดูอีกทีนักเรียนมันก็แบบ คุยเล่นกันแล้วอะนี่ไงนักเรียนโอ้โหนักเรียนแบบว่าเป็นซูเปอร์ไซย่ากันทุกคนเลยนะ นักเรียนซูเปอร์ไซย่า นี่ เอ้ยฟ้ามืดแล้ว ฝนท่าจะตกแฮะแล้วเราคุยกับใครอะเพื่อนไม่อยู่แล้วนะไอ้หนู เราจะต้องทำความสะอาดโรงเรียนที่นี่อยู่เสมอนะเอ้ยโอ้โหโอเค พูดถึงนักเรียนคนนี้ดีมากเลยเดี๋ยวเราเอาถังขยะภายนอกมา ไว้ให้นักเรียนแถวนี้ก็แล้วกันนะนี่ไง วางไว้บริเวณตรงนี้ นี่ นักเรียนที่กิน อยู่ข้างนอกก็ควรที่จะมีถังขยะ ภายอุ้ยวางไม่ได้ มีถังขยะภายนอกอยู่ตรงนี้ จึงโอเค เพื่อนักเรียนจะได้ไม่ต้องไปทิ้งขยะไกลไง นี่คนนี้มันนอนเล่นสบายใจ เลยอะเนี่ย ไหนเข้าเรียนกันหรือยัง นักเรียนวันนี้ ยังไม่เข้าเรียนก็โอ้โหนักเรียนแบบว่าเริ่มแบบว่าเดินพุงพรั่งเลยนะเดินเพ่นพ่านเต็มไปหมดโรงเรียนเลยตอนนี้ก็เป็นการเลิกเรียนแล้วล่ะครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับเกม Let's to School part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะก็คือ ตอนนี้เราได้มาเริ่มต้นโรงเรียนใหม่ สร้างห้องใหม่แยกห้องจัดตารางเรียนแล้วก็มีการเสริมการสอนจัดการวิจัยใหม่ให้กับนักเรียนนะ part หน้าเราน่าจะได้การนี้แล้วครับ นี่ไง ร้านค้าโรงเรียนอะที่เราจะทำการ สร้างมาเพื่อที่จะสร้างรายได้เพื่อที่จะชำระใช้หนี้ของเราอะนะไว้เจอกันใหม่ part หน้า ครับผม บ๊ายบาย